สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้นะคะในเรื่องสระเปลี่ยนรูปนะคะอ่า ให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือวิชาภาษาไทย ภาษาพาทีขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ อ่า เปิดแล้วใช่ไหมคะ ในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ นักเรียนดูนะคะ อ่า สระเปลี่ยนรูป ทบทวนการอ่านแบบแจกลูก และการอ่านแบบสะกดคำ อ่า เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ อ่านแบบแจกลูกอย่างเช่น กะ กัง กัน กำ กัก กัด กับ อ่า จากนั้นเรามาฝึกอ่านแบบสะกดคำค่ะ อย่างเช่น คำว่ากะ สะกดว่า กอ อะ กะ คำว่ากัง สะกดว่า กอ อะ งอ กัง นะคะ นี่ก็คือวิธีการอ่านแบบแจกลูกกับอ่านแบบสะกดคำนะคะ ถัดมานะคะดู อ่านคำและสังเกตสระบางรูป เมื่อไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกด สังเกตนะคะนักเรียน อ่า อันนี้คือหัวข้อไม่มีตัวสะกดกับหัวข้อมีตัวสะกด สังเกตนะคะ คำว่ากะ อ่า อันนี้เมื่อมีตัวสะกดอาจจะอ่านว่ากัน กัด เห็นไหม ขะ ขัง ขับ คะ คัน คับ จะ จัน จับ สะ สัน สัก ยะ ยัง ยับ สังเกตนะคะ นักเรียนสังเกตที่รูปสระ รูปสระ อ่า จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ นะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศเมื่อมีตัวสะกด เห็นไหมคะ อย่างเช่นคำว่า กัน เวลาเราอ่านแบบสะกดคำจะอ่านว่า กอ อะ นอ กัน แต่เมื่อ คำว่ากันมีตัวสะกดรูปสระอะก็จะเปลี่ยนเป็น ไม้หันอากาศ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นการ เป็นสระเปลี่ยนรูปนะคะ สังเกตนะ ถัดมานักเรียนดูต่อ อ่า ดูต่อนะคะ ดูต่อเลยอ่าถัดมานะคะ อย่างเช่นคำว่า อ่าสะกดค่ะ ตออือ ตือ ตือเอก ตือ ตือโท ตื้ออ่า ตื้อ ตื่น ตืด สังเกตนะคะ สังเกตคำนี้ ตื้อคำว่าตื้อ สะกดอ่าประสมด้วยสระอือ เห็นไหมคะ ประสมด้วยสระอือ ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ เมื่อมีตัวสะกด เห็นไหมคะ สระอือ ออ่าง คือสระอือตรงนี้นะ สระอือก็จะมีอ่าเหมือนสระอีแล้วก็มีสองขีดนะคะ แล้วก็ออ่างนี่คือสระอือ เมื่อคำว่าตื่น สังเกตนะคำว่าตื่นมีตัวสะกด เห็นไหมคะ ออ่างก็จะหายไปทันที เราก็จะแทนตัวสะกดไปเลย อ่า สังเกตนะคะ ถัดมาดูต่อคำว่า เกะ เกง เก็บ เกะ เกง เก็บ เกะ ประสมด้วยสระเอะ เห็นไหมคะ รูปสระเอะก็จะเปลี่ยนเป็นรูป เอ กับรูปอะไร ไม้ไต่คูทันที เมื่อมีตัวสะกด เห็นไหมคะ อย่างคำนี้เราจะอ่านว่ากอเอะงอ เกง กอเอะบอ เก็บ ถัดมาค่ะ ลองฝึกอ่าน ขอเอะเค คำนี้ ขอเอะเค เคมอ เข็ม ขอเอะเค เคดอ เข็ด เห็นไหมคะ สังเกตที่รูปสระนะคะ จะเปลี่ยนรูปทันที มาค่ะ ดูต่อ อ่า สระแอะบ้างนะคะ แกะ คำนี้อ่านว่า กรอ แอะ นอ เกรน อ่า อ่านว่าเกรน แขะ แข็ง แวะ แวบ อ่า สังเกตนะ สระแอะ เห็นไหมคะ ก็จะเปลี่ยนรูปเป็น เป็นอะไร อ่า เป็นสระแอ แล้วก็มีไม้ไต่คู้เนาะ อ่า นี่ก็คือการเปลี่ยนรูป ถัดมาค่ะ ดูต่อ เกอ เกิน เกิด เกอ เกิน เกิด เถอ เถิน เถิด เมอ เมิง เมิด เห็นไหมคะ สระเออ สระเออ ก็จะมีสระเอกับตัวอ เนี่ยคือสระเออ เมื่อมีตัวสะกดก็จะเปลี่ยนรูปเป็น สระเอกับสระอิ แล้วตามด้วยตัวสะกด เห็นไหมคะ สังเกตนะคะ ถัดมาดูต่อค่ะ คำว่า เกอ เกย เขอ เขย เงอ เงย อันนี้ก็ผสมด้วยสระเออเช่นเดียวกัน นะคะ ผสมด้วยสระเออเช่นเดียวกัน แต่สระรูปสระเออนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปเป็น เอ เมื่อมียอเป็นตัวสะกด อ่า ห้ามสับสนนะคะ จะมีสองแบบนะคะ มีสองแบบนะ ถัดมาค่ะ ถัดมา อ่า คำว่า เกาะ ก้อ อ่า เกาะ ก้อ เมื่อมีตัวสะกดจะอ่านออกเสียงว่า อ่า คำนี้จะอ่านว่าก๊อก เห็นไหมคะ เสียงมันจะสั้นทันที ก๊อก เพราะฉะนั้นสังเกตนะคะ รูปสระออกก็จะเปลี่ยนเป็น ไม้ไต่คู้กับตัวอและมีตัวสะกดตามมา ถัดมาค่ะ คำว่า โก กง กบ โก กง กบ คำว่าโก ประสมด้วยสระโอ เห็นไหมคะ เมื่อมีตัวสะกด นะคะ เมื่อมีตัวสะกด ก็จะเปลี่ยนเป็น อ่า ไม่มีรูปสระทันที เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จะไม่มีรูปสระเลย แล้วตามด้วยตัวสะกด อ่า รูปสระโอก็จะหายไปเลยนะคะ ถัดมาค่ะ กัว กวน กวด กัว กวน กวด รูปสระอัวนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปเป็น ตัววอนะคะ อ่า ตัววอ และตามด้วยตัวสะกด นะคะ อย่างเช่นคำว่ากวน เห็นไหมคะ พยัญชนะต้น ก็คือตัวกอไก่ ผสมด้วยสระอัว และตัวสะกดคือตัว นอหนู เห็นไหมคะ เพราะคำว่ากวนมันมีตัวสะกด รูปสระอัวจึงเปลี่ยนเป็นตัววอแหวน เข้าใจนะคะ ถัดมาค่ะ หัวข้อ อ่า สุดท้ายเนาะ อ่านคำ กลุ่มคำ สังเกตรูปสระและตัวสะกด อ่า อ่านพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม ชักลาก ปากนก หกล้ม ต้มเค็ม เข้มแข็ง แข่งขัน วันเกิด เถิดเทิง เชิงดอย ลอถอยเลย เคยเที่ยว เกี่ยวกับ รับรอง ของเพื่อน เรือนสวย อ่า ฝึกอ่านนะคะ นักเรียนลองฝึกอ่านดู ถัดมาค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ แล้วมาดูพร้อมๆกันเลย ในข้อที่สาม ขีดเส้น อ่า ขีดเส้นโยงคำที่มีสระเดียวกัน ที่มีสระเดียวกัน อ่า ลองฝึกซิ นักเรียนดู เขาจะมีคำศัพท์มาให้ฝั่งซ้ายมือกับขวามือใช่ไหมคะ อ่า คำแรกคำว่าซื้อ ซื้อผสมด้วยสระอะไร ซอ อือ ซื้อ ซื้อ ไม่โท ซื้อ ซื้อประสมด้วยสระ อือ นักเรียนก็มาดูฝั่งขวา คำไหนที่ประสมด้วยสระอือคะ คำไหน อ่า ลองทำเองนะคะ ลองไปทำเอง คำที่สองคำว่านั่ง นออะงอนางไม่เอกนั่ง นั่งประสมด้วยสระอะ เพราะฉะนั้นคำไหนคะ ที่ประสมด้วยสระอะ นักเรียนก็ขีดนะคะ ขีดเส้นโยงคำให้เรียบร้อย ถัดมา ดูต่อนะคะ เติมสระในคำต่อไปนี้ให้มีความหมาย ให้เราเติมสระค่ะ เติมสระ จำได้ไหมสระ เรียนไปแล้วนะคะ สระมีทั้งหมด เท่าไหร่คะ มีกี่เสียงคะ สระมีกี่เสียง สระเดียวจำได้ไหม เราเรียนไปแล้วตั้งแต่บทที่หนึ่ง สระเดียวมีทั้งหมด สิบแปด เสียงใช่ไหมคะ แบ่งเป็นเสียงสั้น เก้า เสียง เสียงยาว เก้า เสียง จำได้อยู่ไหม อา อา อือ อือ อี อา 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 อือ อือ อี อี อู อู จำได้อยู่ไหม อ่า ลองไปฝึกท่องดูนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นคำแรกนี้น่าจะเติมสระอะไร ไปคิดดูนะคะ ไปคิดเองนะ ลองฝึกทำถัดมาค่ะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นการคัดลายมือนะคะ ให้นักเรียนคัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่าน คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ ให้เรียบร้อยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ